PPZ นู๋เฟิร์นประสบอุบัติเหตุ จนทำให้ต้องเข้าโรงพยาบาลกระทันหัน มีแผลฟกช้ำหลายแห่ง เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยววันนี้เราจะไปถามพี่เฟิร์นกันนะครับ แต่ว่าก่อนจะไปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่เฟิร์นแล้วก็พี่ไข่ตุ๋นด้วยนะครับผม ไปกันเลยครับ โอเคครับผม แล้วตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่กับน้องเฟิร์นแล้วนะครับผมนี่นะ น้องเฟิร์น อ้าว หาย เฟิร์น
ฮะอ๋อสวัสดีค่ะ
ได้ยินไหม โธ่ กว่าจะตอบพี่นึกว่าเป็นอะไร โอ้ อะ เป็นไงบ้างน้องเฟิร์น ได้ข่าวว่ารถล้มประสบอุบัติเหตุ
อ๋อเจ็บตัวค่ะ
เจ็บตัว อืม
<laughs>
คือวันๆเนี่ยหาแต่เรื่องเจ็บตัวอยู่เรื่อยเลยนะเราเนี่ย เออ เป็นไงบ้างครับ
ไม่เว้นแต่ละวันต้องมีแผลทุกสัปดาห์ไม่งั้นไม่ใช่หนูเฟิร์น
นั่นนะสิฮะ คือพี่ตกใจเลยตอนที่พี่เห็นเฟิร์นแชร์อะไรมา เอ่อ มูลนิธิอะไรสักอย่างอ่ะ
ใช่
ที่ประสบอุบัติเหตุ
มูลนิธิเขาเขาลงรูปไง
อืม
ว่ามีอุบัติเหตุอะไรเงี้ย
ใช่แล้ว
เออแล้วแบบแล้วมันเป็นเราอ่ะ
ใช่ คือเราไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับตัวเองใช่ไหมเฟิร์น พอพี่กดเข้าไปดูแล้วเป็นเฟิร์นน่ะ คือพี่ตกใจเลย เดี๋ยวพี่ขอขึ้นรูป
ฮะ
ตรงนี้นะ
ได้พี่ได้ได้
โอเคครับ นี่นะ คือรูปที่พี่เฟิร์นประสบอุบัติเหตุ แล้วทำไมมันถึงเกิดเหตุการณ์แบบนั้น
ก็จริงๆตรงนั้นอ่ะคือเขาทำถนนใหม่แล้วเขาก็เทคอนกรีตอ่ะฝั่งขาไปเอ้ยเขาเรียกอะไรวะฝั่งฝั่งซ้ายฝั่งขวาอะ
อืม อ่า อืม พื้นไม่เท่ากัน
แล้วตรงกลางเขายังไม่ได้เทมันก็จะเป็นแบบดินอ่าแล้วความสูงมันก็จะแบบต่างกันใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วทีเนี้ยเราอ่ะขับมอเตอร์ไซค์ไปเราเราจะขึ้นไปตรงคอนกรีตแต่ว่าเราขึ้นไปไม่พ้นมันก็เลยแบบล้อมันก็ไปถลายกับข้างๆของคอนกรีตแล้วมันก็ล้ม
อ๋อ แล้วล้อมันไปฉลับกับขอบปูน
ใช่ใช่มันฉลับ
ทำให้เราล้มเลย
ใช่แล้วมันก็ล้ม
อืม
ล้มล้มไปทางซ้ายเออทางซ้ายก็เลยเป็นแผลหมดเลยคิ้วแตกตาบวม
โอ้โห
นั่นแหละ
หนักอยู่นะเฟิร์น
ตามตามตามในรูปเลย
น้องๆก็น่าจะเห็นอยู่แล้ว คือพี่ขึ้นรูปไว้ตรงนี้เลยนะ
ใช่
อืม
ตามรูปเลย
ใช่ ตกใจเลยนะ ทีแรกน้องเฟิร์น แล้วตอนนี้อาการเป็นไงบ้าง
ตอนนี้ตอนนี้ดีขึ้นแล้วค่ะแผลเริ่มแผลเริ่มดีขึ้นแล้วแต่ว่ายังมีปวดอยู่
ปวดอยู่
ก็คงต้องพักฟื้นไปอีกสักพักหนึ่ง
อืม สักพักหนึ่งเลยนะ คือ
ใช่
ถึงว่าน้องเฟิร์นหายไปไหนมา
<laughs>
<laughs> คือแบบช่วงเนี้ยน้องๆเขาถามหาพี่เฟิร์นกันเยอะอยู่นะ คือพี่เฟิร์นหายไปไหนไม่ค่อยมาเล่นเกมด้วยกัน
เหรอ
อะไรประมาณนี้ ใช่แล้ว ใช่แล้ว ไม่ on เกมเลยอะไรงี้
เดี๋ยวนะคือปกติหนูเฟิร์นก็หายอยู่แล้วนะจริงๆอ่ะ
อันแน่ หายเพราะว่าอะไร เพราะว่าติดหนุ่มหรือเปล่า
ก็หลังๆก็เริ่มก็เริ่มเข้าเกมบ้างอะไรบ้างใช่ไหมล่ะ
เออช่วงนี้เริ่มเห็นบ่อยขึ้น แล้วเป็นไงบ้างตอนนี้คือต้องแบบหยุดงานเลยใช่ไหม งานชะงักหมดเลย
หยุดงานค่ะต้องพักฟื้น
โอ้โห
อีกประมาณสัก
อื้อฮือ
อาทิตย์สองอาทิตย์เลย
อันตรายมาก ๆ เลยนะ
ใช่แล้ววันนั้นเป็นวันที่เราอะหาหมวกกันน็อกไม่เจอ
โอ้โฮ
แล้วเราก็รีบรีบออกไปไง
ครับ
ก็เลยแบบโอ๊ยไม่ใส่แล้วก็เลยออกไป
นั่น เป็นไง
เกิดอุบัติเหตุเลยค่ะน้อง
พอออกไปปุ๊บ เกิดอุบัติเหตุ แจ็กพอตครับ
ๆใช่
แถมไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกด้วยนะทุกคน
เออ
คือมัน
แล้ว
อันตรายมาก ๆ อย่าลอกเลียนแบบพี่เฟิร์นเด็ดขาดเลยนะ
<laughs>
คือไปไหนมาไหนโดยมอเตอร์ไซค์เนี่ยควรใส่เอาไว้ก่อน เราไม่รู้หรอกว่าจะเกิดอุบัติเหตุกับเราตอนไหนจริง ๆ นะ
ใช
คือ
่
คือมันสุดวิสัย
ก็ปกติก็ใส่ไปอยู่แล้วไงปกติอะ
อ๋อ ใส่อยู่แล้วใช่ไหม?
แต่วันนั้นดันหาหาไม่เจอก็เลยไม่ได้ใส่ไป
เออ มันบังเอิญมาก
เราลงไปก็หัวคิ้วกระแทกกับคอนกรีตแล้วแว่นแตกอะไรเงี้ยเอาไปตัดแว่นใหม่
ๆ เลยเนาะ นั่นไงเห็นไหม ทั้งเสียเงิน ทั้งเจ็บตัว ทั้งเสียเวลา คือถ้าตอนนั้นน่ะพี่เฟิร์นใส่หมวกกันน็อกก็อาจจะแบบไม่ ไม่ร้ายแรงขนาดนี้ก็ได้ใช่ไหม?
คือจะไม่แตกใช่
อืม ใช่ คิ้วพี่เฟิร์นก็จะไม่แตกแถม save ได้เยอะ
ใช่มันจะ save หัวเรา
ครับผม ใช่แล้ว
แต่ว่า
คือ
มัน
บางคนอาจจะไม่โชคดีแบบพี่เฟิร์นก็ได้ใช่ไหม?
ใช่แล้วคือคือเราอะมองมองดีแล้วว่าข้างหลังไม่มีรถพอดีด้วย
อืม
ไม่มีรถตามหลังมาแล้วหัวก็ไม่ได้แบบ
ลืมมองถนนใช่ไหม?
แล้วก็หัวไม่ได้กระแทกพื้นแบบแรงขนาดนั้นแค่เหมือนมันถากถากกับคอนกรีตมันเป็นรอยแบบขีดขีดอ่ะ
อาๆ ขอบปูนตรงนั้น
อืม
ขอบคอนกรีตตรงนั้น
ไม่ได้เป็นแผลลึกไม่ไม่ต้องเย็บอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ โอเคครับ คือ ก็คือถลอกตรงคิ้ว แล้วมันก็ช้ำแหละ
ใช่ ใช่
มันก็เลยบวมขึ้นมาแบบนั้นใช่ไหม?
ตานี่แบบม่วงปูด <laughs>
<laughs> โอ๊ย น่ากลัวมากเลย
พี่บอลพี่บอลลง TikTok อยู่นะถ้าแบบอยากเห็นแผลอะ
เออ
แต่แต่ก็ไม่ได้เปิดหรอกแต่แต่แค่แบบเห็นเห็นว่าเราปิดปิดคิ้วแล้วก็แบบตาบวมบวมม่วงๆอะไรเงี้ย
อืมใช่ ๆครับ คือพี่เฟิร์นมี TikTok ด้วยนะครับทุกคน ช่อง ช่อง TikTok พี่เฟิร์นชื่ออะไรนะ
ติ๊กต็อก
เดี๋ยวพี่ไข่ตุ๋นจะขึ้นไว้ให้
ติ๊กเออเขาเรียกอะไรอะ TikTok อะเออเขียนว่า พี พี แซด
อา
แล้วก็ underscore
Underscore
อะไรวะหนูลืมไปแล้วอะ
อ้าว ลืม TikTok ตัวเองทุกคน
<laughs> F F E R N Z Z Z
เออ อ่ะ เดี๋ยวพี่ไข่ตุ๋นขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะ สำหรับใครที่อยากติดตามพี่เฟิร์นนะครับ
ค่ะ
อยากไปดูว่าพี่เฟิร์นอาการเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ไปพิมพ์ถามไถ่พี่เฟิร์นได้ใน TikTok ได้เลยนะทุกคน
ครับผม
อืม
แล้วหลังก็จะเริ่มลงลงเริ่มลงคลิปแล้วพอโดนปิดกัน
ใช่ ต้องลงบ่อยๆ ต้องลงบ่อยๆ น้องๆจะได้เห็นคลิปเยอะๆ
โอเค
ก็พี่ก็ขอให้เฟิร์นหายไวๆแล้วกันนะ โอเคไหม
ขอบคุณค่ะ
ครับ แล้วก็ขอให้ได้งานไวๆด้วยนะ คือขอให้มีเพื่อนร่วมงานที่ดี ได้งานที่เราตั้งใจไว้
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวก็ได้แหละ
แล้วถ้าใครที่คิดถึงพี่เฟิร์น ก็สามารถไปหาพี่เฟิร์นได้ที่ TikTok ของพี่เฟิร์นที่บอกไปแล้วได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็มาอัปเดตอาการของพี่เฟิร์นให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ คือ เอ่อ พี่ไข่ตุ๋นก็เคยมีน้องๆที่เล่นเกมด้วยกันนี่แหละ แล้ววันนั้นเนี่ยน้องเขาไปเรียนแล้วก็ประสบอุบัติเหตุเหมือนพี่เฟิร์นเลยนะ แต่ว่าเขาไม่ได้โชคดีแบบนี้ คือหัวเขาฟาดพื้นแล้วก็ทำให้เขาเสียชีวิตเลย
อืม
ก็แต่ของ ของพี่เฟิร์นคือยังเบามากๆเลยนะ
ใช่ ยังเบา
อืม เบามาก
มันมันเป็นช่วงที่แบบว่าเออเราชะลอดูรถด้วยไงก็เลยแบบรถไม่ได้เร็วมาก
อืม แล้วก็ขับช้าด้วยใช่ไหมแต่ก็ยังเกิดอุบัติเหตุจนได้นะครับผมนะ
ก็โชคดี ใช่ ก็ความที่เราเออ
ก็ดีแล้วที่ไม่เป็นอะไรมาก
ก็ความที่แบบไปบ่อยแล้วก็เหมือนชินอ่ะ
อืม
ก็เลยไม่ได้ระวัง
อ๋อ ทำให้เราแบบประมาทไม่ได้ระวังตัวอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วพี่เฟิร์นมีอะไรจะฝากบอกน้องๆไหม สำหรับใครที่ใช้รถใช้ถนนเหมือนกัน
จะบอกว่าน้องๆเตือนภัยนะคะจากสิ่งที่หนูพี่เฟิร์นเจอมาก็คือเวลาเราจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปไหนมาไหนอย่าลืมใส่หมวกกันน็อกแล้วก็อย่าประมาทนะคะทุกคนไม่งั้นอาจจะเกิดอุบัติเหตุแบบพี่เฟิร์นได้นะคะ
ใช่แล้วฮะ สิ่งสำคัญเลยนะครับ ขับรถมองถนนด้วย อย่าทำแบบพี่เฟิร์นนะ <laughs>
เฮ้ยบูลลี่เหรอ
เอ้ย ไม่ได้บูลลี่ซะหน่อย คือไม่อยากให้ทุกคนประมาทนะ แบบอยากให้มีสติในการขับรถ แล้วก็ขอให้พี่เฟิร์นหายไวๆ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวก็ใกล้หายแล้วจะได้ไปกระโดดโลดเต้น
อืม ใช่
ที่อื่น
ที่อื่น <laughs> ไม่มาเล่นกับพี่ไข่ตุ๋นเหรอ
เดี๋ยว <laughs>
เออ <laughs> มาให้แกล้งหน่อย
ไม่หรอกหนู ไม่ไม่หนูเคยบอกแล้วว่าหนูจะไม่มาหาพี่อีก
ทุกคนดูดิ พี่เฟิร์นแบบไม่อยากมาเล่นกับพี่ไข่ตุ๋นแล้วอ่ะ <laughs> แล้วเขาไม่ยอมมาเล่นกับพี่สักทีอ่ะ
เรารู้ตัว
พี่เสียใจว่ะทุกคน เฮ้ย
น้องๆก็จะบอกว่าสมควร
สมควร <laughs> เพราะว่าแกล้งเขาไปเยอะเขาก็เลยไม่มาเล่นนะ เออ อ่ะ ว่างๆก็มาเล่นด้วยกันนะครับ น้องเฟิร์น
โอเค อีกประมาณอีกประมาณสักสิบปีข้างหน้าอาจจะมาเล่นนะ
สิบปีข้างหน้า พี่ว่าน้องๆก็คงโตก่อนแล้วเนี่ย คนดูของเรา แบบน่าจะไปมีครอบครัวไปเรียนมหาลัยกันหมดแล้ว เรื่องของพี่เฟิร์นก็ขอให้เป็นอุทาหรณ์ของใครหลายๆคนนะครับ ถ้าคนไหนขับรถมอเตอร์ไซค์อยู่ไม่ว่าจะไปโรงเรียน หรือว่าจะไปธุระอะไรก็ตามแต่นะครับ ก็ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยแล้วก็อย่าลืมสวมหมวกกันน็อกทุกครั้งที่เราขับขี่จักรยานยนต์หรือว่าเราซ้อนจักรยานยนต์นะครับ มันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยควรทำให้เป็นนิสัยนะครับผม ส่วนใครเนี่ยที่ไม่ชอบออกไปข้างนอกหรือว่าอยู่บ้านซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ คือตอนนี้ทาง Garena Free Fire ก็มีกิจกรรมฉลองครบรอบ ห้า ปี มีของใหม่เข้ามาเยอะมากๆเลยนะครับ ไม่ต้องออกไปไหน แล้วก็สนุกที่บ้านกันได้แล้ว และยิ่งตอนนี้เนี่ยมีกิจกรรมมาใหม่ กิจกรรมหอคอย ห้า ปีนั่นเอง ของรางวัลใหญ่สำหรับกิจกรรมนี้นะครับ ก็จะมี Ice Wall แล้วก็มีหมัดใหม่ด้วยนะครับ เป็นหมัดฉลอง ห้า ปี เอฟเฟกต์สุดเท่แบบนี้เลยนะครับผม แล้วสำหรับใครเป็นสายสะสมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดเลยจริงๆ เพราะว่า หนึ่ง ปีมีแค่ครั้งเดียวเท่านั้น แล้วเขาอาจจะไม่เอากลับมาให้เราได้ครอบครองกันแล้วนะ เออ ต้องรีบนะครับผมสำหรับใครที่อยากได้ แล้วก็มีของกิจกรรม ห้า ปีที่มาพร้อมกันเหมือนกัน นั่นก็คือดาบคาตานะที่ผมถืออยู่นั่นเอง เป็นกิจกรรมคาตานะเติมเงินนะครับ เพียงแค่เติม สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพชร ก็รับดาบคาตานะไปแบบฟรีๆเลยนะ คือต้องบอกว่านอกจากเราจะเติมเงินแล้ว เราก็ยังได้ของฟรีอีกด้วย แถมเป็นของที่สวยมากๆเลยนะครับ เป็นคาตานะ ห้า ปี รูปทรงแปลกมาก แถมมีเอฟเฟกต์พิเศษเฉพาะตัวด้วยนะครับ เป็นเอฟเฟกต์สไตล์อวกาศตามธีมของ ห้า ปี Free Fire นั่นเองครับผม สวยมากๆเลย แล้วของรางวัลในกิจกรรมก็มีท่าเต้นของน้องตัวนาคน้อยด้วยนะครับ นี่เป็นไง เท่ไหม ไว้ท่าเต้นห้าปีนั่นเองนะครับผม เออ แล้วมีอีกอันนึง นี่นะ คือร้านค้าแห่งความมืด มีชุดที่สวยมากๆเลยทุกคนสามารถสุ่มส่วนลด แล้วก็มาเลือกซื้อกันได้ ชุดนี้เนี่ยเป็นชุดอีกชุดหนึ่งที่ผมอยากได้มาครอบครองมากๆเลยนะ ดู เท่ไหม คือเห็นทีแรกคือมันสวยเลยอะ มีเอฟเฟกต์สีฟ้าๆด้วยนะครับ อ่ะ แล้วก็ไม่ใช่มีแค่ตัวผู้ชาย มีตัวผู้หญิงอีกด้วยนะครับผม นี่ เออ เท่ไหม เท่ไหม ถ้าชอบก็อย่าลืมมาเป็นเจ้าของชุดสองชุดนี้กันได้เลยนะครับผมนะ <laughs> เอาเลยครับ สำหรับวันนี้นะครับ พี่ไข่ตุ๋นก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม See you again นะทุกคน บ๊ายบายจ้า ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ อย่าให้เกิดอุบัติเหตุแบบพี่เฟิร์นนะ พี่ไข่ตุ๋นเป็นห่วงทุกคนจริงๆ
เธอคือคนที่ผมต้องหามาหนึ่งเดียวที่ผมนั้นต้องใฝ่หาต่างจากหลายคนที่ได้สบตาเธอคือคนเดียวที่ผมอยากให้เกิดมาแค่เพียงเห็นเธอยิ้มตัวผมก็คอยตามไม่รู้สิเป็นแบบนี้ก็จะเพราะเธอเดินไปที่ไหนก็อยากมีเธอไว้เดินควงพอผมเดินกับคุณไม่มีทางที่เจออายเธอมันแน่มากที่เข้ามาปรับผม